ในขณะนี้ยางลงป่าอยู่ด้ยนี่ย่างลงป่าหาท่างออก,กวะพอ่อก็เลยแบบว่าอาศัยออัน่าผลไม้นี่เละเนาะหมากใหม่ตามป่าตามดงเป็นหมากซีดาหรือหมากพลังหรือหมากเงาะสินะประทังชีวิตไปวันๆเนาะที่ซ้ำอ,ออกแต่ป่าได้ไปใช่ไห ตากบวนตากากาแฟเลยหมายถึงต้นกาแฟไพ่อยากกินวาไพที่ว่าอยากกินมะเงาะชดดดนนุดชนบบๆ,ๆนี่สดแท้แน่นอนแบบเก็บกินอย่านต้นอยู่เลย คือไ่ต้องึ้นนะเก็บกินในกิดินกันกันเลือๆแล้วนะวจ๊จะอันนี้มันลุงนกเจ้าจของชวนเขาท่านแล้วมาหลักบัเงาะเขา <laughs> <laughs> มาลักมัเงอะเขาเจ้าของชวนเขาท่านนี่ออกไม่ได้ <laughs> เขาเขาต้องนั่มชงตำรวจนี่ บอสิเล่เลยก็ยังสิได้มังงอ g ọ ก็เลย <laughs> บอสิเล่เลยเสิได้มังงอ g ọ ก็เลยป้ามังงอ g บ่ได้ก็ย้อมถือย้อมถืออ่ะย้อมถือปับ๊บมาจชิญใช่ย้อมถือปั๊บดีกว่าสิเสียมังงอไปอยู่เชิญใช่เพราะว่ามันเป็นผลไม,ม้ที่หากินยากกับบ่ยากสำหรับคนมีเงินเนาะแต่ว่าคนบ่มีเงินนี่มันยากได้ ด้ใ้ใบบึงวะเดี๋ยวใช้ใบบึงมันง,งอมันจะได้อน,นี่คืออ่มาขึ้นมังงอกกับเจ้าของสวนเป็น,ปนว,ว่าต้น,ตน,แ,งงนแส่งตัวนี้บ่ ờ bó trong bộ tàu ta giật lại á tàu mẹ mẹ nó khai cái trái đại bơi hai tàu còn đâu tao tàu đâu ข้าข้าชมมิวก่อนนึงเอ้าเอามาคืนพี่พี่นันคือจะว่าตอนนันเก็บไปแน่แล้วเนาะเอามาคืนตอนนันเก็บไปแน่แล้วไอ้ฉันจ้ะอื้มทาสะ ของแแหะกึ่มของแทจะถ้าเจอของแท้กก็เนียนแรนเต็มตีน,น่บอมีนยังงอกแป้นนี่คือของแท้เดี๋ยวเล่นจากกุก๊กแแ้่เร็วเลนี่มมแนนนนมนเบิรืด บอกได้เลยว่ามาหอดมองบอยาขึ้นบอยากขึ้นทัานที่ลดบอยากสิลืมเลยว่ามันมีมงังงอไลยขนาดนี้โอเคพ่อชมนนี้ก่อนเก็บมังงอกัอนหน่อยเบิดเวลาเขาสิบุห้เก็บได้เจ้าของสวนเขาสิไลนนี้อะไรเช่นนเขาผ้าเก็บในระว่างที่เขาท่านเฮาอะไรเช่นนถ้าหาลังจากาไปเสียขาปั๊บเลยเรียบร้อยจังเอาจังมาเอาเบิดกุ๊กไปลุบัน่น โอเคใช่ okay. ป่ะต้องเอาเอากกนั่นป่ครับใจเจ้าของกกได้แม่เล้าแพางกับบ่อ้แพงผูกกกจนเมื่อำนี่มันก็เบาเบดหรอ กินน้ำโมบดขายน้ำโมบดอืมเดี๋ยวเดี๋ยวอันผัดน้ำเมื่อกจะให้ป้าขายแล้วก่อนจะเอาแบ่งเอาเงินให้ให้ก็ได้ตอนดือนรันจืกินซื้อย่างเมื่อเช้าเนี่ยมองกับมากุ้มมองมอกุ้มซีให้แม่มองซื้อขนมให้เนาะแม่มองก็บอกอยากให้กินนะเมื่อหนอนมันบอกมวยเงินได้มันกับมีอยู่แต่แม่บออยากให้กินยำน้องไข่ อืมหนากแลยต้องตายเลยมาหอดมาหอดกูมะงอนข่อยอยากนอนกินจังเมื่อนึงเลยจังเมื่อ,อน,นี่นนนเนาะใช่อะไรวะลุมมาถึงว่าเมื่อหกมอผุดได้อืมโว้ยพาพา นายจะคของชวนเขาสิบอผ้าขึ้นเงาะับเห็นแต่ทายคลิปคือเสียขกคืเสียจะกาืคือเสียเมื่อแล้วไงบ่าเอาจำไง